Drive by Jimmy.
กันเนอ
ปัญหาอะไรครับ
ปัญหาสนิมของ Honda เป็นเรื่องซีเรียสแก้ยากไหมครับ ถ้าใช้ระยะเกิน ห้า ปีขึ้นไปเนี่ย เห็นมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังเห็นคนใช้เยอะซื้อเยอะ หรือที่จริงรถมีสนิมแบบนี้เป็นเรื่องปกติไม่ใช่ปัญหาต้องใส่ใจใช้ไปได้ตามปกติครับ
มันควรจะใส่ใจมันไม่ใช่เรื่องปกติและมันไม่ควรเกิดแล้วมันไม่ควรเกิดอันนี้นะ
มันไม่ปกติ
ในอดีตที่ผ่านมาในบริษัทรถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ย
อ่า
คือไม่ใช่บริษัท <coughs> คือบริษัทรถยนต์ส่วนใหญ่คือเอารถเนี่ยจมบ่อกันสนิมโอเค
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยระยะเวลาในการที่จะลงในบ่อเนี่ย มันนานแค่ไหน
อืม
อ๋อ
สเปคของสีกันสนิมที่ใช้ในบ่อ มันถูกลดทอนต้นทุนลงไปหรือเปล่าเราไม่รู้
อืม
ที่แน่ๆคือถ้าที่เช็คดูเนี่ยปัญหานี้มันไม่ได้มาจากเหล็กเออถ้าเป็นสมัยก่อนพวกนิสสันมิตซูบิชิที่มันสต็อกเหล็กเอาไว้กลางแดดกลางทุ่งกลางตามยถากรรมอันนั้นน่ะมาจากเหล็ก
อืม
แต่ถ้ากรณีของ Honda นี่มันไม่ใช่
อ๋อ
เพราะเหล็กรีดร้อนของ Honda ถ้าเราจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมาจากสหวิริยา
อา
สตีล
อ่
อืม
เออ
า
ทีนี้สิ่งที่เรามองคือว่า ทันทีที่รถออกมาปัญหามันจะอยู่ในจุดเดิมก็คือจุดที่เป็นใต้เขาเรียกอะไรใต้แผงลำโพงด้านหลัง
ใช่ ๆ
อ่ะเราใช้นะ เอางี้นะครับ หาน้ำยาอะไรก็ตามนะครับก็คืออาจจะเป็นน้ำยากันสนิมของ Honda คือตอนก่อนออกรถมาเนี่ยนะคุณไล่เช็คบริเวณนั้นเลยและคุณก็ให้ศูนย์เขาพ่นน้ำยาทำอะไรตรงนั้นให้เรียบร้อยไปเลย
ให้เรียบร้อยเออ
เพราะตรงนั้นคือจุดหลักที่เกิด เราไม่นับไอ้จุดยิบย่อยบางคันมันจะมีจุดยิบย่อยแต่ตอนนี้ขนาดรถ
อ๋อ
test Honda City อี เอช อี วี เนี่ย รถ test นะรถ demo นะ
เออ
ก็เป็น
มีสองจุดแล้วจ้ะ
ขอบใจ
รับมาแล้วเพิ่งคืนเมื่อวีก่อนนี่มันก็มีจ้ะเพราะฉะนั้น เฮ้ย Honda เอ้ย
ไอ้จุดที่เห็นง่ายก่อนแล้วกัน เป็นจุดเนี้ย แล้วลองให้เซลส์อะช่วยเอาน้ำยาพวกเนี้ยแต้มให้ด้วยนะครับ
อืม ใช่แค่นั้นเองโอเค
อ่าคุณแสง
Drive by Jimmy.